ข่าวด่วนทุกคน เปิดคำพูดของพี่ฮายอาภาพรที่พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้ เมื่อปีที่แล้วพูดเอาไว้แบบนี้ครับ
คนละเรื่องเลยน้องไม่ค่อยพูด
เออ
เนี่ยศิลปินบางคนเขาชอบแสดง
เออ
แต่เขาจะไม่ชอบพูด
เออ
ความเป็นเป็นติดของในตัวของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนโอ้โหขึ้นหน้าเวทีนี่แบบเต็มร้อยแบบโอ้โหหาตัวจับยากแต่พูดไม่เป็น พูดไม่เก่งแต่บางคนพูดน้อยแต่คม แล้วก็อยู่บนเวทีมันคือสตาร์
อืม
นี่มันคือ เออนั่นแหละเออประมาณนี้
เราอยู่มานานมองว่าแบบน้องน้องน้องน่าจะไปได้ไกลไปได้
มองออกมองออก ไปไกลไปไกลรู้เลยว่าไกล
อืม
ผู้หญิงน่ารักมาก
อืม
เห็นแล้วตัวเล็กเด็กๆน้อยๆโถอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบหก
โถลูก
<laughs>
มีหน้าละคนถึงรักเขาทั้งประเทศเขามีนะ
เออ
เด็กคนนี้มีนะดีมาก
ใช่ไหม
จริง
เรามองเรามองออกเลยเหรอพี่ไอาย
เรามองออกเลย
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนเรียกได้ว่ากลับมาถูกแชร์อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวครับทุกคนที่พี่ฮายอาภาพรเนี่ยได้มีการพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นคนพูดน้อยมากๆครับทุกคนแต่พอมือถือไมค์ไฟส่องหน้าแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะมีความเป็นสตาร์ขึ้นมาทันทีครับทุกคนนี่คือความเป็น artist ของศิลปินครับเรียกได้ว่าพี่ฮายอาภาพรเนี่ยก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับว่าน้องเนี่ยมีณที่ดีมากๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เอฟ ซี แฟนคลับถึงรักน้องทั่วประเทศขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าย้อนกลับมาวนลูปเดิมอีกว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะครับสาวน้อยเดอะซีรีส์หรือแม้กระทั่งโชว์ performance บนเวทีเนี่ยน้องทำออกมาได้ดีมากๆถึงแม้ว่าทุกคนหลังเวทีหรืออยู่เบื้องหลังเนี่ยอุ๋งอิ๋งจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งครับเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งที่พูดน้อยครับทุกคนแต่พอเวลาไฟสองหน้าหรือนะครับถ่ายหน้ากล้องต่างๆอุ๋งอิ๋งจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งครับทุกคนนี่คือสิ่งมหัศจรรย์กับของเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าถึงขั้นนะครับศิลปินที่โอ้โหคร่ำหวอดมาในวงการบันเทิงเนี่ยมองออกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปได้ไกลแน่นอนครับพี่ฮายอาภาพรเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปได้ไกลแน่นอนครับวันนี้เราก็ได้ดูแล้วนะครับสำหรับฝีไม้ลายมือของน้องในการแสดงครับสาวน้อยเดอะซีรีส์อย่างที่บอกครับทุกคนแววตาของอุ๋งอิ๋งคือเก่งขึ้นมากๆครับและทำได้ดีมากๆเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนี่นี่คือพรสวรรค์ของอุ๋งอิ๋งของจริงนะครับ เป็นนักแสดงได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนครับทุกคนและทีนี้เลยครับทุกคนการ นำไปสู่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออุ๋งอิ๋งจะเป็นตัวหลักในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนซึ่งหนึ่งเลยผู้กำกับคนใหม่ที่เข้ามาสวมรอยแทนเนี่ยเข้ามารับบทบาทหน้าที่แทนผู้กำกับคนเดิมคนเดิมเนี่ยก็คือมืออาชีพทั้งนั้นเลยแล้วก็ปังทั้งนั้นเลยเป็นผู้กำกับอย่างพี่ใหม่บุพเพสันนิวาส ป้าเอี้ยงหรือว่าพี่เอี้ยงครูเอี้ยงนะครับในภาพยนตร์เรื่องร่างทรงครับที่จะมา cast บทนักแสดงอุ๋งอิ๋งคือผ่านล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับทุกคนสำหรับการ cast บทต่างๆและไม่ใช่แค่ เราเนี่ยดันน้องแค่เฉพาะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อในอนาคตนะครับอุ๋งอิ๋งอาจจะได้เป็นนางเอกภาพยนตร์อาจจะได้เป็นนางเอกละครครับอยากให้ผู้กำกับอ่ะมาดูนะครับทุกคนมาดูมาดูคลิปนี้แล้วก็มาดูอีกหลายๆตอนที่อุ๋งอิ๋งได้มีการเข้าฉากนะครับอย่างตอนนั้นเนาะที่มีทางด้านผู้กำกับ ละครช่องวันเนี่ยมาขอเจออุ๋งอิ๋งมาขอดูตัวอุ๋งอิ๋งนะทุกคนตอนที่มากรุงเทพมหานครนะครับโอ้โหทุกคนตอนนั้นคือ มาแบบว่าตอนนั้นอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องก็ยังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่เพราะว่ามีงานทุกวันและตอนนี้ทุกคนมาดูความสามารถน้องนะครับนี่แหละครับทุกคนทำไมรายการทีวีรายการต่างๆอยากจะดึงตัวน้องไปออกรายการนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งคือผ่านฉลุยแล้วก็คือเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณในการแบบว่า แสดงออกในการสีหน้าท่าทางต่างๆครับทุกคนคือเก่งมากๆอันนี้ต้องยอมรับจริงๆในความสามารถของน้องนะครับนี่คืออิมมองว่าไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนอันนี้คือเป็นพรสวรรค์ล้วนๆเลยนะครับอย่างที่บอกก่อนที่น้องจะมาสมัครกับบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งผ่านหลากหลายเวทีมากๆนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นการเป็นหมอลำซิ่ง การอยู่บนรถแห่ครับทุกคนหรือแม้กระทั่งการประกวดในวัยเด็กนะครับซึ่งน้องเนี่ยคว้ารางวัลระดับจังหวัดมาแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละคือสิ่งที่น้องสะสมมาแล้วก็ได้เปรียบใครหลายๆคนคือเป็นการที่แบบว่าสะสมมาตั้งแต่เด็ก คือเอาง่ายๆเลยคือหาเลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่เด็กนะทุกคนและน้องก็ผ่านเรื่องพวกนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับการต้องแสดงสีหน้าการอยู่บนเวทีนะครับทุกคนอย่างไปประกวดระดับจังหวัดอย่างครูนภาพรพาไปเนี่ยน้องก็ต้องแสดงสีหน้าท่าทางเนี่ยออกมาให้ได้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็อินไปกับอารมณ์เพลงนั้นได้จนถึง ได้ระดับหนึ่งของจังหวัดนะครับทุกคนตอนนั้นน่ะคือเก่งมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยทุกคนดูตอนที่น้องเข้าฉากกับพี่ก้อยชลินีพี่ก้อยยังมีท่าทีที่แบบว่าเขินอายอุ๋งอิงด้วยนะแต่อุ๋งอิงคือไม่เขินอายคือน้องแบบเหมือนอยู่ในบทนั้นๆน่ะคือน้องอินสุดๆนะครับทุกคนนี่คือสิ่งที่ คนจะเป็นดาวเนาะคนจะดังเนี่ยต้องมีแบบนี้ครับทุกคนต้องมีพรสวรรค์แบบนี้แหละอย่างที่พี่อุ้มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอว่าตั้งแต่วันที่เจอน้องวันแรกเนี่ยเราเห็นสายตาน้องแววตาน้องเนี่ยเรารู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีของและก็มีเยอะมากๆด้วยในสายตามีแต่ความมุ่งมั่นที่อยากจะเด่นจะดังนะครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่อุ้มข่าวกระแสนะครับทุกคนเอามาฝากทุกคนเลยวันนี้นะครับนั่นก็คือการเข้าฉากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้ครับทุกคนเก่งมากๆนะครับแล้วก็แต่งตัวธรรมดาธรรมชาตินี่แหละแฟนๆถึงถึงอยากดูนะทุกคนสำหรับสาวน้อยเดอะซีรีส์เชื่อว่าตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกเนี่ยแฟนๆอยากดูแน่นอนนะครับแล้วก็มารอติดตามกันว่าเขาจะปล่อยในวันไหนอย่างที่บอกกับทุกคนว่า ในฉากแรกในช่วงแรกๆเนาะที่พ่อโจเนี่ยไม่ได้เอาน้องมาเพราะว่าอาจจะมีในบทที่ทะลึ่งตึงตังแต่อันเนี้ยคือเป็นบทที่เหมาะสมกับน้องอาจจะเล่นเป็นน้องสาวอาจจะรับบทเป็นแบบว่าเป็นเด็กที่แบบว่าเป็น โหแก่นๆหน่อยพอเราได้ดูน้องแต่งตัวเรารู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งได้รับบทแก่นๆเฟี้ยวๆหน่อยใช่ไหมครับทุกคนแล้วน้องก็สมบทบาทมากๆเราดูแล้วเราขนลุกอ่ะดูแววตาท่าทางสิวันนี้มิมเอามาให้ทุกคนเนี่ยดูกันแบบใกล้ๆเลยว่าอุ๋งอิ๋งคือเก่งขนาดไหนครับทุกคนเนี่ยคือเก่งมากๆเลยนะอันนี้เราไม่ได้แบบว่า อวยจนเกินไปนะครับให้ทุกคนดูแบบอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะว่าสีตาท่าทางอุ๋งอิ๋งที่สื่ออารมณ์ออกมากับก้อยชลินีเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ สุดยอดมากๆแล้วก็เก่งมากๆนี่คือพรสวรรค์ที่แท้จริงนะครับแล้วก็หนึ่งเลยน้องสะสมประสบการณ์มาจากการถ่ายทำ เอ็ม วี การรับบท มาต่างๆหรือการที่แบบว่ามี eye contact กับ ในกล้องเนาะน้องผ่านรายการทีวีมาเยอะนี่แหละคือคือสิ่งที่ทำให้น้องแบบว่า มีพื้นฐานในการแสดงนะครับทุกคนเก่งมากๆแล้วก็รอติดตามชมกันเลยสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งทำออกมาได้ดีแน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนน้องเป็นธรรมชาติมากๆนี่คือนี่คือการแสดงที่แบบเป็นธรรมชาติสุดๆนะครับ ชื่นชมจริงๆชื่นชมจริงๆนี่คือนี่คืออุ๋งอิ๋งคนที่อยากจะเป็นดาวเด่นนะครับคนที่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดาราเนาะทุกคนต้องเป็นแบบนี้จริงๆต้องชื่นชมน้องจริงแล้วน้องมีการพัฒนาฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาออกกำลังกายนะครับฝึกฝน อยู่เสมอ นะครับชื่นชมชื่นชมมากๆลูกสาวนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ลงคลิปไปเนาะสำหรับพ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิงขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะโอ้โหตอนนี้คอมเมนต์ถล่มทลายขออุ้มอิ่มข่าวกระแสก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากมายจริงๆที่ support อุ้มอิ่มเนาะในการดูข่าวในการชมคลิปอุ้มอิ่มมาโดยเสมอมานะครับก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับอีกหนึ่งครั้งนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ